จริงๆ ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวมาก ถึงเคยไปมาแล้วก็ยังอยากจะไปอีก เพราะการเดินทางก็คือการได้ออกไปจากสิ่งเดิมๆ ที่ทำอยู่ทุกวัน ผมเชื่อว่าการเดินทางก็คือการเปิดมุมมองใหม่ให้กับชีวิต วันนี้ผมตั้งใจจะไปขับรถเที่ยวภูเก็ตนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ไปเที่ยวทะเลอย่างเดียวนะครับ เพราะผมเชื่อว่าภูเก็ตมีเสน่ห์ที่น่าค้นหาอีกมากมายนะครับ นอกจากจะได้มุมมองใหม่ๆ ผมก็ยังได้มาเจอเพื่อนใหม่ ที่จะมาร่วมเดินทางและร่วมแชร์ประสบการณ์ไปกับผม ก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เจอหลายๆ คนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน ได้แชร์ประสบการณ์และจินตนาการไปด้วยกัน ก็คงสนุกไปอีกแบบ และเพื่อนร่วมเดินทางครั้งใหม่ของผมในวันนี้ก็คือ Honda CR-V ใหม่ ที่พร้อมจะเดินทางไปกับผมทุกที่ที่ผมต้องการ เพื่อไปพบกับประสบการณ์ใหม่ด้วยกันครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าการได้เห็นธรรมชาติที่นี่ ได้เห็นต้นไม้เยอะๆ มันช่วยทำให้ผมผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นจริงๆ ตอนแรกผมคิดว่าเส้นทางแถวๆนี้คงมีแค่วิวท้องฟ้ากับท้องทะเลเท่านั้นที่สวยงาม แต่ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าธรรมชาติสองข้างทางที่เห็นอยู่ก็สวยงามไม่แพ้กันเลย การได้ขับรถเที่ยวเองวันนี้ทำให้ผมได้สัมผัสถึงสุนทรียภาพของการเดินทาง พร้อมพบกับประสบการณ์และมุมมองใหม่ที่คาดไม่ถึง
Fly with me, hold my hand, shadows fall across the land. Million stars light our way.
การได้เห็นธรรมชาติที่นี่กลับมาสวยงามอีกครั้ง มันรู้สึกดีจริงๆครับ คงเป็นเพราะชุมชนที่นี่แข็งแรง พวกเขาช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติที่นี่ให้กลับมาสวยงามได้อีกครั้ง แล้วก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้อย่างเป็นมิตรอีกด้วย
Landing on the moon with you. Dance with me, take the chance. This is love and romance. Gravity can stay away till we reach the moon. Landing on the moon, landing on the moon, landing on the moon with you.
เวลาคนมาภูเก็ตเขาก็จะชอบนึกถึงแต่วิวสวยๆ กับอาหารทะเลสดๆ แต่ผมกลับนึกถึงหมี่ฮกเกี้ยนกับโกปี โกปีคืออะไรเหรอครับ โกปีคือกาแฟโบราณของภูเก็ตนะครับ แล้วเวลาผมมาภูเก็ต ผมจะไม่พลาด2อย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าภูเก็ตยังมีอีกหลายอย่างที่หลายๆ คนไม่รู้ การได้มาสัมผัสกลิ่นอายที่หลากหลายของวัฒนธรรม ยิ่งทำให้ผมได้เข้าใจมากขึ้นว่าจังหวัดภูเก็ตนั้น เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มากมาย และยังมีอีกหลายอย่างที่น่าค้นหา ความสุขของชีวิตนั้นสร้างได้ไม่ยาก ถ้าคุณอยากจะลองหาอะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิตของคุณเอง และไม่ว่าสิ่งนั้นหรือสถานที่นั้นจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณจินตนาการได้ เราก็ไปได้ด้วย Honda CR-V ใหม่